มาพร้อมไป
ทำไม
เรื่องนี้มันต่อจากเรื่องที่แล้วก็รับบทเป็นตัวเดิมก็คือเจ๊พริกที่แต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนเป็น ชิลลี่เจชิลลี่ ไม่ชอบครับ ไม่มีใครชอบหรอกครับเพราะว่าแต่งตัวอย่างนี้เข้าบ้านไม่ได้นะ ลูกก็ไม่เคยวันนั้นเดินสวนกับลูกลูกไม่ทักเฉยเลย
พูดอย่างนั้นไม่ได้ ต้องใช้คำว่าได้เหรอ
ได้อะ
ได้อะ
ได้เหรอ
ภาคที่แล้วเนี่ยอีกบเนี่ยตายไปแล้วนะฮะแต่ภาคนี้เนี่ยหลายคนจะสังเกตว่าตอนท้ายเรื่องเนี่ยจะมีคนเลี้ยงแกะอยู่ชื่อว่าโทนี่นะครับก็คนคนนั้นแหละครับก็มาเป็นยาย่าในภาคนี้นะฮะตอนแรกก็จะเป็นผู้ชายนะฮะเจ๊พริกเนี่ยเอาเราเป็นกระเทยจนได้
ขึ้นลำก็ก็ขึ้นไปแฟน เร็วเร็วดิเร็ว
พากันเดินทางไปโรงพยาบาลด้วยความรู้สึกที่ happy ดีใจจะไม่ใช่กระเทยที่มีอีกต่อไปแล้วการผ่าตัดก็ดำเนินไปได้ด้วย อืมค่อนข้างดี
อีนี่นี่อยากย่ายเต็มไปหมด
ย่นทั้งเขียวทั้งดำอ่ะ
อีโด
อีสัส
นี่ยาสลบเรามีปัญหาหรือเปล่าเนี่ย
ตอนที่เขามีเรื่องบนรถเมล์เนี่ยน้องชายผมเนี่ยถูกยิงโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดนี่ก็คือเป็นโรงพยาบาลของการทำศัลยกรรม มันก็เป็นเรื่องวุ่นวาย สุดท้ายท้ายสุดตำรวจมาตำรวจมาก็เลยจับพวกพี่ๆกลุ่มหนึ่งก็คือพี่จตุรงค์โกติแล้วก็พี่เกริกเป็นตัวประกัน
ยิงแม่ มึงมึงแทงกูกูยิงมึงแน่
ถ้ามึงยิงกูกูก็แทงมึงแน่
คุณพี่คะประเมินจากสถานการณ์แล้วถ้ามันยิงพี่พี่ไม่ทันแน่ๆค่ะ
character เรื่องนี้นะครับก็เล่นเป็นคนที่มันชื่อณเดชน์สารรูปเลยไม่ใช่แบบชื่อเลย เป็นเพื่อนคนเดียวที่ไม้เนี่ยไม่อยากจะคุยด้วยเพราะว่าโดยนิสัยแล้วมันเป็นคนที่ ทำอะไรไม่ค่อยได้เรื่องปากโป้งหัวเลย
สงสัยนี่จะเป็นโรคใหม่ มีแต่ปากแหว่งเพดานโหว่ไอ้นี่ปากแหว่งปัญญาอ่อน
เปิดฉากแรกเนี่ยเราก็แบบเหมือนกระเป๋ารถเมล์สายแปดทั่วไปครับพอต้องมาถึงสถานการณ์ปล้นอ่ะเราก็ต้องมาหยิบปงหยิบปืนเราก็ต้องหนีปืนมีฉากไล่ล่ามีฉากรถคว่ำ
เรียกว่าแอคชั่นแบบจริงจังแล้วก็ big production เขาเอาคิ้วครับมาชนกับรถอีกคันนึงเป็นรถญี่ปุ่นเหมือนกันซึ่งไม่กล้าดูเพราะพวกผมขับ
หนูต้องเป็นคนขับรถแล้วแบบขับรถผ่านหน้ากล้องแล้วปาดปื๊ดมาแล้วแบบคือเราต้องมั่นใจตัวเองมากๆอ่ะ
ไอ้ยะนี่คือการจุ๊บใครมีกระปูส่งมาให้หมด ไอ้ยะนี่คือการจุ๊บใครมีกระปูส่งมาให้หมด
บ้านแน่
เพื่อ